กลับมาพบกับ vivo V19 กันอีกครั้งนะครับ แน่นอนว่าผมจัดพรีวิวไปเรียบร้อย ผมจัดในเรื่องของการถ่ายรูปไปเรียบร้อย รูปสวยมากๆครับ วันนี้เราจะจัดเต็มๆกับในเรื่องของประสิทธิภาพกันเลยครับ ฮึบมาสวัสดีชาว BumpUp ไอ ที ครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวเต็มๆกับตัว vivo V19 ฮะวันนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพล้วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกม การทดสอบแบตนะครับแต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นอีกหลายอย่างมากๆที่ผมจะเน้นและเป็นไฮไลท์พูดถึงเรื่องดีไซน์กันก่อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำนะฮะชื่อของเขาคือ Green Black นะฮะถูกส่งมาให้ผมนะครับโดยถ้าเกิดผู้ชมได้เห็นเนี่ยดีไซน์ฝาหลังสวยมากนะครับตัวนี้เนี่ยฝาหลังของเขาเป็นกระจกนะและที่สำคัญตัวนี้ที่ขอบของเขาครับที่ขอบของเขาเนี่ยมันจะมีความโค้งมนอยู่ทุกด้านเลยนะครับเวลาที่ผมจับเนี่ยมันให้ความรู้สึกของการจับที่ถนัดและกระชับมือมากๆครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับการสแกนนิ้วนะฮะที่หน้าจอที่เร็วมากครับแตะปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะแบบนี้นะฮะจะบอกว่าตัวนี้สแกนนิ้วก็เร็วนะครับสแกนหน้าก็เร็วไม่แพ้กันครับและดีไซน์ของเขาครับเป็นจอแบบ Super AMOLED ครับตัวนี้ผมจะลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ Super AMOLED ของเขาเนี่ยเป็นชนิดที่เรียกว่า อี สาม Super AMOLED ครับ อี สาม ตัวนี้จุดเด่นมันคืออะไรฮะจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของการประหยัดพลังงานครับเป็นจอ Super AMOLED ชนิดหนึ่งที่ประหยัดพลังงานมากกว่า Super AMOLED ธรรมดาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและลดแสงสีฟ้าเพื่อถนอมในเรื่องของสายตาด้วย และที่สำคัญครับตัวนี้นะฮะได้รับมาตรฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ครับตัวนี้สำคัญมากครับคือเรื่องของเฉดสีต่างๆของตัวหน้าจอเนี่ยจะมาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหน่วยวัดนะ ดี ซี ไอ พี สาม นั่นเองจะเห็นผลตอนไหนเหรอก็ตอนที่คุณดู YouTube หรือว่าคุณดู Netflix นะเดี๋ยวผมเปิด Netflix ให้ดูนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับนี่คือจอที่เรียกว่าเป็น Ultra O Screen ครับคอจอของเขาเนี่ยจะมีเจาะรูอยู่ด้านข้างสองอันนะเวลาที่เราดู Netflix หรือว่าดู YouTube หรือว่าแม้กระทั่งการเล่นเกมต่างๆของเขาเนี่ยตัวนี้จะไม่รบกวนสายตาของเราเลยนะครับดูแบบ smooth มากๆเลยทีเดียวนะเข้ามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ ที่ครอบด้วยตัว FunTouch โอ เอส เป็นเวอร์ชันสิบ เหมือนกันนะฮะมีความเปลี่ยนแปลงและความแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าๆของตัว vivo อยู่นะครับตัวนี้เนี่ย notification นะฮะจะต้องลากมาจากด้านบนนะฮะลากมาจากด้านบนแบบนี้นะฮะแล้วคุณจะเห็นว่าเราสามารถที่จะเลือกอะไรหลากหลายได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบ่งหน้าจอนะครับในเรื่องของการใช้ Ultra Game Mode หรือแม้กระทั่งการบันทึกหน้าจอนะอันนี้สำคัญหลายคนถามมาเยอะมากในรีวิวของผมนะ การบันทึกหน้าจอสำหรับ vivo สามารถกดตรงนี้และบันทึกได้เลย นี่ผมเองก็บันทึกเอาไว้อยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยความไหลลื่นของเขานอกจากจอ Super AMOLED ที่ไหลลื่นแล้ว ตัว FunTouch โอ เอส ตัวนี้เนี่ยไหลลื่นมากครับเนี่ยผมเองเนี่ยอยู่ใช้งานกับเขาเกือบทุกวันนะฮะแล้วก็ใส่ซิมด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานจริงๆ จะบอกว่ามันลื่นจริงๆฮะเราไปดูในส่วนของโซเชียลมีเดียกันบ้างนี่นะผมลองใช้ Facebook ให้ดูนะฮะนี่ครับไหลลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้ฮะคุณจะได้feeling การ touch ที่ดีมากนะฮะหลายคนก็ถามมาว่าตัวนี้แบ่งหน้าจอได้หรือเปล่า แน่นอนว่าแบ่งหน้าจอได้ไม่ว่าจะเป็นการไถขึ้นไป สาม นิ้ว หรือว่าจะปรับตัวที่เป็น notification ลงมาแล้วเลือกเข้าไปในฟังก์ชันของการแบ่งหน้าจอครับสำหรับการแบ่งหน้าจอเนี่ยรองรับแอปพลิเคชันบางแอปเท่านั้นนะ อย่าง Facebook YouTube Instagram อย่างเงี้ยได้ อย่างผมเข้า Facebook นะ แล้วผมดึงตัว notification ลงมาปุ๊บ และเข้าไปที่ฟังก์ชันการแบ่งหน้าจอปุ๊บนี่นะฮะแบ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยด้านบนผมเป็นตัว Facebook ถูกป่ะด้านล่างผมเนี่ยสามารถที่จะเข้าอ่ะ YouTube ก็ได้นะครับแปลว่าคุณสามารถที่จะฟังเพลงไปพร้อมกับเล่น Facebook ได้ด้วยนี่เห็นไหมฮะนี่ครับนี่ซ้ายขวาผมแบ่งเป็นซ้ายขวาเนาะนี่ซ้ายผมกำลังเล่น Facebook อยู่นะฮะขวามือนี่ก็เป็นการฟังเพลงของผมนะฮะอีกอันนึงนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของการโคลนแอป อันนี้จำเป็นมากหลายคนถามมาเยอะมากๆว่าโคลนแอปได้ไหมตัวนี้โคลนแอปได้และผมโคลนไว้เพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับ ไลน์ ก็สามารถโคลนได้สำหรับคนที่มีแอป Account หลายๆ Account แบบนี้นะฮะสามารถใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขามีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า Multi Turbo ครับ Multi Turbo เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถที่จะเปิดแอปหลาย ๆ แอปพร้อมกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการเร่งประสิทธิภาพของการ touch screen นะครับในเรื่องของการเล่นเกม และการปรับ frame rate ให้นิ่งมาก ๆ ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในส่วนของ Multi Turbo นิดหนึ่งนะฮะ ตัว Multi Turbo เนี่ยนะครับจะอยู่ในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมนะฮะ นี่การจัดการระบบนะครับแล้วเข้าไปที่ Multi Turbo ฮะ ถ้าเราเปิดไปในฟังก์ชันของ Multi Turbo เนี่ยจะบอกเลยว่าตัวนี้จะช่วยเร่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีกลไกในเรื่องของการระบายความร้อนในการเล่นเกมด้วยฮะ คือตัวนี้เนี่ยใช้ชิปเซตที่เป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ คือปกติถ้ามีชิปเซตแล้วเนี่ยก็ถือว่า Perfect แล้วใช่ป่ะ แต่ว่าตัว vivo V สิบเก้า ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Multi Turbo นะฮะ ที่มีการปรับแต่งให้ตัวการเล่นเกมเนี่ยเป็นไปได้อย่างไหลลื่นด้วย เดี๋ยวผมจะมีเกมให้ดูนะ อีกนิดนึงนะครับในเรื่องของ Jovi แล้วกันเป็นตัวฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ ถ้าเราถัดด้านซ้ายไปเรื่อยๆนี่นะฮะ Jovi ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะครับในการสรุปต่างๆ อย่างผมเนี่ยเวลาในการใช้งานหน้าจอของวันนี้ใช้ไปประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆจำนวนครั้งที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา สามสิบเจ็ด ครั้งนะครับระยะเวลาในการดูโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง นาทีอะไรประมาณนี้ ผมว่าเขาเน้นในเรื่องของความใส่ใจนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะฮะถ้าเราเข้าไปในหมวดหมู่ของการถ่ายรูปนะฮะแล้วเข้าไปที่เพิ่มเติมมันจะมี Jovi Vision นะฮะอันนี้ก็ใช้ในการสแกนนู่นสแกนนี่และหาของได้อย่างผมเนี่ยอยากจะสแกนตัว Memory ตัวนี้ใช่ปะผมก็สแกนเข้าไปแบบนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่า เอ่อถ้าเกิดพี่บัมอยากจะซื้อตัวนี้ให้เข้าไปที่ Shopee Lazada นู่นนี่นั่น ก็กดที่จะพร้อมสั่งได้เลยเห็นไหมง่ายมากเพียงเอาของมาแล้วก็ให้ตัวโจวี่สแกนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการหาของอะไรต่างๆ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสภาวะอากาศหรือการท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่การทดสอบเกมนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง RAM แปด ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ROM ของเขาเนี่ยเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ด้วยครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าการที่ใช้ Snapdragon เนี่ยมันดีแล้วถูกป่ะ แต่การที่ตัว vivo V สิบเก้า เนี่ยเขาใส่ใจใส่เจ้าตัวที่เป็น Multi Turbo สามจุดศูนย์ มาให้ ใส่เจ้าตัวที่เป็น Ultra Game Mode มาให้เนี่ยมันทำให้ความไหลลื่นการจัดการเรื่องความร้อนเนี่ยยิ่งดีขึ้นไปอีกครับ วันนี้ผมจัดมาให้ สาม เกมเน้นๆเลยนะฮะ PUBG ROV แล้วก็ Call of Duty ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เอาละครับมาในช่วงของการทดสอบการเล่นเกมบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะพูดถึงคำว่า Multi Turbo บ่อยนิดนึง เพราะว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเปิดปิดแอปเยอะๆอะไรเงี้ยทำให้ไหลลื่นเนาะ แล้วก็ส่วนของเกมครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ ความเสถียรของ frame rate ด้วย แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับคือตัว Ultra Game Mode นั่นเอง อันนี้เป็น option เพิ่มเข้าไปในการเล่นเกม มีโหมด e-sport นะครับ ตัดเสียงรบกวนอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนเสียงหรือการอัดหน้าจอด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะไปลองให้ดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับในเรื่องของการตั้งค่า Ultra Game Mode นะมาที่ Setting นะครับแล้วก็เลือก Ultra Game Mode เลยเนี่ยที่ผมบอกไปนี่คือการใช้ผู้ช่วยจัดการเกมนะครับมีการบล็อกในเรื่องของการโทรนะฮะเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยจะไม่มีอะไรมากวนเรานะครับแล้วก็ที่ผมชอบคือโหมด e-sport นะครับเป็นเรื่องของการควบคุมประสิทธิภาพของการเล่นเกมนะครับมีเรื่องของการระบายความร้อนนะฮะนี่สำคัญมากนะฮะอ่าแล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะฮะเราเลือกเกมได้เลยว่าเราจะเอาเกมไหนเนี่ยใส่ลงไปในตัว Ultra Game Mode บ้าง เดี๋ยวลองเข้าไปในส่วนของเกมนะครับ ซึ่งผมจะลองในส่วนของ PUBG กันก่อนนะฮะ เข้าไปที่ PUBG นะฮะ นี่ เราจะเห็นว่าเครื่องมันจะขึ้นเลยนะฮะ Multi Turbo ทำงาน Fridge นี่นะฮะ และผู้ช่วยจัดการเกมเนี่ยจะมาเลยนะครับว่ามีการปรับอะไรบ้างเพื่อเตรียมความพร้อมในการเล่นเกมครับ ซี พี ยู เนี่ยมันโอเคแล้วนะฮะ มันยังมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการเร่งหรือเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะฮะ และผมลองเล่นแล้วเนี่ยความร้อนเนี่ยควบคุมดีมากนะฮะ เนี่ยเข้า PUBG นะครับ บันทึกหน้าจอ นี่ครับ บันทึกหน้าจอก็ง่ายมาก มาดูกราฟิกกันก่อนนะครับ กราฟิกของตัวนี้เนี่ยปรับนะครับระดับสูงสุดก็คือ เอช ดี นะครับ frame rate เนี่ยได้ระดับสูงแล้วตัวที่เป็น Ultra Game Mode เนี่ยเราถ่ายด้านซ้ายมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ การปิดการโทรโหมด e-sport นะครับ เครื่องเปลี่ยนเสียงนะฮะ อันนี้เปลี่ยนเสียงได้เลย มีเสียงเด็กเสียงผู้หญิงเสียงอะไรอย่างนี้นะเชกระโดดลงลงไปเลยนะครับ ลงพื้นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นี่ไง นี่ไง ไอ้ยอย่าเดี๋ยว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 เอา เกมเนี่ยไหลลื่นดีนะครับแล้วก็ความร้อนตอนนี้ยังไม่มีความร้อนอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะสำหรับตัวเกมนะเดี๋ยวไปลองกันที่เกมที่สองกันเลยนะฮะ โอเคครับมาในส่วนของ ROV กันบ้างนะครับเกมนี้ก็บอกตรงๆว่าหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะ <laughs> เปิด frame rate สูงไปเลยฮะไม่ต้องห่วงครับเรามีทั้งตัว Multi Turbo แล้วก็มี Ultra Game Mode ด้วยนะฮะนี่ จัดให้ครบจัดให้เต็มการแสดงผลเรียกว่า จัดได้สูงสุดแค่ระดับสูงนะสูงมากไม่ได้นะฮะ โอเคประมาณนี้น่าจะครบแล้วนะครับ ไปลุยยืนยันครับ ทดสอบเกมมาสักประมาณก็เกือบสิบนาทีแล้วนะครับรู้สึกได้เลยว่าไม่มีความร้อนนี่มาเจอกันหน่อยนี่เจอกันหน่อยครับ ภาพสวยครับมีตกลงมาที่ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าบ้างครับ แต่ตัวตัวกันหน่อยครับตัวตัวกันหน่อยมาตัวตัวกันหน่อยไปไหนละลูกไปไหนละลูกคือจอ หกจุดสี่ ตัวนี้นี่นะฮะผมจะบอกว่า มันใหญ่เต็มตามากเลยนะฮะ feeling ดีนะครับการ touch smooth มากนะฮะความร้อนควบคุมได้ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ ภาพคมชัดมากนะฮะไม่ร้อนเลยอ่ะเฮ้ย นี่ทำได้ดีมากนะฮะอ่ะเราไปดูกันอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมบอกไว้ขอเป็น Call of Duty แล้วกันนะครับ Call of Duty เข้าเลย นี่ไงนี่ไง ไอ้อยู่นี่ไอ้โอ้โหนี่ไงครับ มาแล้วครับไปสู้ต่อสู้ต่อ จัดไปสามเกมเต็มๆนะครับเราเจออะไรบ้างนะครับอันดับแรกที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับคือเรื่องของเสียงฮะตัวนี้เนี่ยเสียงดีมากผมเล่นไปประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยซัดไปน้อยมากครับไม่ได้เยอะมากนะประมาณสักเกือบยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะและตัวนี้เนี่ยให้ fast charge มาด้วยถึงสามสิบสามวัตต์ซึ่งถ้าเกิดเราชาร์จครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะได้แบตมาประมาณสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะถือว่าทุกอย่างครบมากๆเลยครับ มาถึงบทสรุปของตัว vivo V19 ตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานมาเต็มๆนี่นะครับตั้งแต่พรีวิวตั้งแต่เอาไปถ่ายรูปและรวมถึงวันนี้ที่ไปทดสอบประสิทธิภาพของเกมเนาะแน่นอนว่ารูปถ่ายของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในโหมดกลางคืนทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังคุณสามารถไปดูได้ใน Facebook ของผมนะผมลงรูปไว้เยอะแยะมากมายและหลายๆคนเข้ามาชื่นชมมากๆจริงๆครับรวมถึงวันนี้ครับในการทดสอบประสิทธิภาพและการใช้งานทั้งหมดของ vivo V19 ตัวนี้ถือว่าผมประทับใจมากนะฮะผมบอกเลยว่า vivo เกือบทุกตัวเนี่ยผมสัมผัสมาหมดแล้วและตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับตัวที่เป็นในเรื่องของหน้าจอนะครับสีสันแจ่มมากความละเอียดของสีเนี่ยครบมากเลยฮะอย่างที่ผมบอกไปเขาใช้จอที่เป็น Super AMOLED ที่เป็น อี สาม มาตัวนี้ได้ประโยชน์มากๆจริงๆครับรวมถึงตัว Multi Turbo สามจุดศูนย์ ครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง อันที่ผมชมไปก็คือเรื่องของการใช้งานการเปิดหลาย ๆ แอปพร้อม ๆ กันตัวนี้สวิตช์ได้เร็วนะครับ และอันที่ สาม นะครับ ก็คือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของการเล่นเกม และปรับ frame rate ให้มันนิ่งเลยฮะ แล้วก็บวกกับตัว Ultra Game Mode ที่ให้ออกมาในช่วยในเรื่องของการใช้งานนะครับ มีโหมด e-sport ต่าง ๆ นะครับ ถือว่าใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เล่นเกมได้อย่างไหลลื่นฮะ แน่นอนว่า ซี พี ยู ตัวนี้ Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง เมื่อบวกกับตัว Multi Turbo สามจุดศูนย์ และตัว Ultra Game Mode เข้าไปแล้วนะครับ นี่คือมือถือที่เรียกว่าครบครันมาก ๆ ครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และของแถมอีกเพียบนะครับ คุณสามารถที่จะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ และแน่นอนมี สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีขาวเอาที่คุณชอบเลยนะครับ ผมว่าตัวนี้ใช้ดีอย่างแน่นอนกับ vivo V สิบเก้า ครับ ถ้าชอบคลิปดี ๆ แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดคอมเมนต์ให้กับคลิปของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย